สีดำเทาสวยขาดตัวนี้ ผ้าขี้ริ้ว ใจเย็น มันเห็นมันพรือฝั่งนั้น นี่หางสวย หางใหญ่โต นั่นมันเป็นสีใสอันตรงนั้น หางเหมือนกันนะ หางใหญ่เท่านะ ต้องให้มันบานสวย คอตกเหมือนมีดหมอเดียว ไอ้ตัวนี้ สวยครับ ต้องแลตอนมันบาน วุน กินเก่งจริงวุน แลน้องแลหลานกันนะลูก อย่าไปขบเขานะ เหมือนกันไอ้เทวดา เหมือนกันตัวดี ชอบขบ หยิกขบน้อง หยุดพร้อม พอเปลี่ยนน้ำให้นะวันหยุดนะ ปลากัดก็ยัง <laughs> ในตู้ ตาลุ่น รักเล่ สิงห์ทอง เทวดา มีปลาลูกโป่งกันนะ ในลูกโป่ง ลูกโป่งมีสองตัว ไอ้ไรอะวุน ไอ้ไรอะ เนยเพิ่งกินหนึ่งเดียวนี่ ฮะ